อ่ะ มา สวัสดีมิตรรักแฟน ark ทุกทุกท่านนะ วันนี้เรา จะไปจับ ไอ้บอสหมาตัวเมื่อวานนะ แล้วก็จะตีบอสไปเลยนะ ว่ามันจะสู้ได้ไหมนะ แม่งหัวจะปวด กับไอ้มอสตัวนี้นะ คือมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอด เออ อะไรของมันก็ไม่รู้ มา วันนี้เราจะคราฟไปเลยนะ อ่า ต่อจากไอ้หมาก็วันนี้นะ แม่งจะไหวไหมวะเนี่ย ตีทีละตัวดีกว่านะ เผื่อเราไม่ไหวครับ คือมันโหดมากเลยนะมอดตัวเนี้ย อ่า ไปตรงทะเลทรายดีกว่านะ คือถ้าเราตีมันไม่ไหวอ่ะ เรา <coughs> มันไกลบ้านนะ คือกลัวมันตามมาที่บ้านอ่ะ เพราะมันใกล้บ้านเกินไปนะ ตรงที่เราไปอ่ะ เออ มาตีตรงทะเลทรายนี่แหละ เนอะ ง่ายดี อ๋อ เฮ้ย โห ผิด เกือบไปละ เฮ้ย ไอหมอนั่นยังอยู่เลยเนี่ย ผมเปิดทิ้งไว้เลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตกใจ แม่ง ได้ไหมวะเนี่ย ถึงไหมเนี่ย <laughs> ทีเดียว เจอธนูแรงไปดิเอง อาบิสนะ มาเจ้าหมา โอ้โห เลเวลยี่สิบเอง อะไรวะเนี่ย คือทำไมมันให้เลเวลมันน้อยจังวะ หรือว่าเราโชคไม่ดีเหรอ โฮม โอ้โห หมาจริงๆ เลือดเจ็ดร้อยนะ โอ้โห แม่เจ้า การกินเนื้อ ลองก่อนดิ คลิกซ้าย คลิกขวาดิ ตบ คลิกขวา ตบ อือหือ คลิกซ้ายอ่ะ กัดนะ กดตัว C ทุบ มันทุบพื้นเลยเนี่ย กดตัว C มันทำอะไรวะ อ๋อ มันงับ กด X อ๋อ อุกกาบาต สีดำ กด Z ไม่มี Control กด Q เอา กด R พ่น เอ้า แล้ว skill อันนั้นมันอันไหนวะ Shift Q Shift R กด G เมาส์กลาง Shift G Shift R ไม่ใช่ครับ Shift Q มัน skill อันนี้เหรอเนี่ย มัน skill อันไหนวะ กด Z ไม่ใช่ มันเป็นอีกอันหนึ่งอะที่มันปล่อยออกมา ไม่ใช่อันนี้ดิ Control C ไม่ใช่วะ ช่างมันนะ น่าจะเป็นตัว Q นั่นแหละ ตบไปดิ มา ตบ เรียบร้อย งับไปดีเอง เออ แม่งเน้นเลือด damage ด้วย มา ปั๊มยากันดีกว่า แม่ง ไอ้ยานี้มันต้องปั๊มเลือดออกมานะ อ่า เต็มแล้วเหรอ อ้าว แม่งค้างอีก ขอร้องละ เออ โอลิเมอร์ต้องการ ยา อ่า หันครึ่ง แม่งถ้ามันตายนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ย อันตรายจริง เอา แปดอัน แล้วก็เอายานี้ใส่ไปด้วยนะ ยานี้มันทำไม่ยากนะ ยา ยาสลบอ่ะ เนี่ย มันใช้แค่เบอร์รี่ขาวร้อยอันนะ อ่า ไอ้บอส มา โอ้หมา วิ่งโคตรไวเลย มา หมูหรือจ่า จ่าหรือหมู แม่งเสียวมากเลยอะ นี่มันบอสคาชาโดดอนนี่หว่า ห้าร้อยบี กด อาร์ ไปก่อน ไม่โดน กด คิว ไม่ได้ว่ะ ยังไงวะเนี่ย งับมันดิ กระดูกหัก งับมัน อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย มันมี skill เหมือนเราเลยนี่หว่า เฮ้ย ทำไมมันเลือดไม่ลดเลยอะ เออคำรามไปดิ พ่นมัน คือมันยังไงวะไม่โดนเหรอเนี่ย เอา ติด ติดแงก เออคำราม มันไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหแม่งยากมากเลยอะ แม่งเลือดไม่ลดเลยไอ้หมอนี่ มันยังไงวะไอ้หมา เดี๋ยวเอง สู้มันดิ อ่ะกดคิ้วไป ลงอยู่นะ พ่น โอ้โหไม่โดนเลยครับ อ่ะ ซี คือมันยังไงครับ ผมไม่เข้าใจว่ะมันกัดไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งโคตรงงเลย แล้วยังไงก่อนครับ แล้วยังไงก่อน เลือดลงติดเดียว อะไรวะเนี่ย งับไม่โดนเลยเอง ตบไปดิ เฮ้ย เอา เราตาย เกิดบนหลังไททันอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย แม่งงงมากเลยอ่ะ ทำไมมันกัดไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้ my god ทำไมกัดไม่เข้าเลยครับ พี่ชุย ทำไมกัดไม่เข้า ชุดไม่แตกนะ แต่เราตายอ่ะ มา คือมันก็งงๆเหมือนกันนะทำไมมันกัดไม่เข้าครับ หมอนี่มันขยับได้แล้วนะ เลือดเต็ม เนื้อหมด มา ไอ้มอดตัวนี้แม่งเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ไอ้หมอนั่นไม่ตายมั้ง ไปไหนล่ะ น่ะ ลองให้มันสู้ดิ เนี่ยมันสู้มันก็ไม่เข้านะ เผลอๆมันจะตายด้วยซ้ำน่ะ เห็นไหมเลือดมันไม่ลดเลยอะ อะไรของมันวะเนี่ย นี่แน่ อะไรวะ มันตามไปดิเอง โอ้โห เออมันต้องให้หมอนี่ครับ นี่แน่พ่นใส่มันดิ งับมัน เออเอง ต้องเจอไอ้หมอนี่วะ ทำไมแปลกๆแล้ววะเนี่ย ไอ้หมามันงับไม่เข้าเลยอะ พ่นไปดิ เออ แม่งโคตรแรง เอาดิ ฟ้าร้องดิ เอาดิฟ้าร้องอ่ะ พ่นไปดิ แม่งโคตรแรง ของแรงเลยนี่หว่าไอ้หมอเนี่ย หืมทำไง นี่แน่ สายฟ้า โอ้ ไอหมาแม่งตบไม่เข้าเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เออนี่ มันจีไปดิ จีจนตายอ่ะรู้ไหม จีจนตาย แม่งโคตรแรงเลย ฟ้าผ่าไปดิ ผ่าอีกรอบ ผ่าอีกทีโอ้โหไม่เข้าเลย พาเรียบร้อยเต็มเต็ม นี่เนี่ย แหมมันต้องให้ถึงมือไอ้หมอนี่วะ คือมันไม่ไหวนะมันกัดไม่ได้อะ โหได้อันนี้มาสามอัน <laughs> แล้วได้อะไรอีกวะเนี่ย โหได้นี่มาอีก เอ่อได้ไดโนเสาร์มานะ เอออะไรของมันวะเนี่ย งงมากเลยไอ้หมา ทำไมมันไม่แรงเลยอะ แหมน่าจะกัดแรงหน่อยนะเอง เล่นกัดไม่เข้าเลยอะ ไปดิ โอ้ my god พ่น ไม่โดน เออเนาะ ทำไมสู้กับเราทำไมมันเก่งยังวะ อุ้ย มาดิเอง อะไรจ๊ะ เอาติด ติดก้อนหิน เอ้าอะไรวะเนี่ย เออ แม่งบินอย่างเออวิ่งอย่างไวเลย ได้ยาแล้ววิ่งอย่างไวเลยนี่ คือมันจะแรงมันก็แรงนะมันจะไม่แรงก็ไม่แรงไอหมาตัวเนี้ย มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย อันคาติอะ ไม่รู้อ่านไม่ถูกนะ ชื่ออ่านยากมาก อันคาติ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ลองเลย อ่า อ้าว สองหนอมาทำอะไรตรงนี้ ลามไปดิ ทีเดียว กัด อย่างแรง แล้วทำไมมันกัดไอ้หมอนั่นไม่เข้าวะ แม่งค่าน้อยแล้วงงจริงๆ เออ งงมากเลยอะ จะกัดแต่ละทีนี่ยุ่งยากชิบหายเลย เอ่อ skill มันก็มีคลิกขวานะ เนี่ย ตบอะ คลิกซ้าย กัด ตัว C กัด กัดสามทีนะ กด X เนี่ย ปล่อยระเบิด กด Z ไม่มีนะ กด Control กด Q กด Q ก็เป็นคำรามนะ กด R R ก็จี่ เออ งงงช่างมันนะ เอาไว้ตีบอส อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง นะ คือมันก็งงๆเหมือนกันอะไอ้มอดตัวเนี้ย <laughs> ระหว่าง โหดกับไม่โหด งงเหมือนกันนะ ที่จริงมันควรจะโหดนะเนี่ย แต่มันกลับตีหมอนั่นไม่เข้าอ่ะ อ่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อน กับไอ้หมา